มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอฟทักษอรเฉลยอักษรย่อหนุ่มในใจ หลายคนคงรู้จักอย่างดีนะคะสำหรับนักแสดงที่มากความสามารถอย่างสาวแอฟทักษอรค่ะ หลังแม่แอฟนะคะโสด แฟนๆก็เฝ้ารอว่าหนุ่มคนใหม่จะเป็นใครกันแน่นะคะ งานนี้ทำเอาแฟนๆลุ้นกันหนักมากเลยค่ะ และก่อนหน้านี้ Account IG ของ Polyplus นะคะ ได้เผยแพร่ข่าวของคุณแม่ทำเอาคุณแม่เข้ามาคอมเมนต์เองเลยจ้า เฉลยก็ได้ค่ะ กย อีโมจิยิ้มและหัวใจ นั่นก็คือกงยูพระเอกเกาหลีที่คุณแม่ชอบนั่นเองจ้า แอฟทักษอรเฉลยอักษรย่อหนุ่มในใจแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ